ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ขับพิษ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากถูกหลิ่วจงหยางสกัดกั้นการหลบหนีของคนตระกูลข่งเสียงแล้ว ข่งเสียงซูก็ทำใจดีสู้เสือ ยิ่งเห็นหลิ่วจงหยางมองคนของตระกูลข่งเสียงด้วยรอยยิ้มคลุมเครือเหมือนยิ้มแต่ไม่ยิ้ม ข่งเสียงซูก็ยิ่งหวาดหวั่นในใจ ขณะที่กำลังจะลงมือกระทำบางอย่าง ศพปีศาจสีทองก็ปรากฏกายขึ้นที่ด้านหลังของคนตระกูลข่งเสียงราวกับภูตผี และอ้าปากพ่นละอองหมอกสีทองผืนหนึ่งลงมาครอบคลุมใส่คนตระกูลข่งเสียง กอบกับถูกหลิ่วจงหยางลอบโจมตี ทำให้คนตระกูลข่งเสียงทั้งหมดรวมถึงข่งเสียงซูล้วนถูกหลอมละลายอยู่ในหมอกสีทอง และถูกศพปีศาจสีทองดูดกลืนเข้าไปจนหมด หลังจากช่วยหลิ่วจงหยางกำจัดเสี้ยนหนามทั้งหมดแล้ว ศพปีศาจสีทองก็กลับไปบำเพ็ญเพียรที่ใต้ดินต่อไป โดยไม่สนใจการเชื้อเชิญของหลิ่วจงหยางที่ต้องการให้ศพปีศาจสีทองร่วมเดินทางเข้าไปในเจดีย์ห้วงเหวปีศาจด้วยกัน ทำให้หลิ่วจงหยางแอบเสียดายในใจ จากนั้นหลิ่วจงหยางก็สั่งให้คนของตระกูลหลิ่วพักผ่อนฟื้นฟูกำลังให้เต็มที่อีกสองวัน เพื่อเตรียมพร้อมในการเข้าสู่เจดีย์ห้วงเหวปีศาจต่อไป ส่วนทางฝั่งหลิ่วหมิง เจ้าเชียนอิงได้ขอร้องให้หลิ่วหมิงช่วยเหลือหวงฝูอี้พั่ว หลิ่วหมิงจึงพาคนทั้งหมดเข้าไปในมิติของแผ่นจารึกขุนเทียน โดยไม่รู้ตัวว่าบนท้องฟ้าที่อยู่สูงขึ้นไปท่ามกลางสายหมอกปกคลุม พลันปรากฏดวงตาสีเทาคู่หนึ่ง ซึ่งกำลังลอบมองพวกหลิ่วหมิงและคนของตระกูลหลิ่วอยู่อย่างลับๆ ภายในมิติของแผ่นจารึกขุนเทียน พวกหลิ่วหมิงทั้งสามกำลังมองดูสภาพของหวงฝูอี้พวกที่ตอนนี้หมดสติไปแล้ว ทั่วร่างกายเป็นสีดำสนิทราวกับถูกพิษร้ายแรง ไม่ว่าเจ้าเชียนอิงจะใช้โอสถปราณหรือเย็นรักษาไปมากมายหลายขนานก็ไม่สามารถแก้ไขได้ เมื่อหลิ่วหมิงมองดูแล้วก็วินิจฉัยว่าหวงฝูอี้พวกถูกพิษประหลาดสมัยโบราณชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าพิษทรมาน ซึ่งเป็นพิษร้ายแรงอย่างยิ่งชนิดหนึ่งที่สกัดมาจากหนอนกู่ที่เรียกว่ากู่ทรมานใจ แม้แต่ผู้ทรงพลังระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์หากถูกพิษนี้โดยไม่ระมัดระวังก็ยังรอดพ้นได้ยาก บทนี้มาดูกันต่อไปว่าหลิ่วหมิงจะขับพิษนี้ออกจากร่างของหวงฝูอี้พั่วได้อย่างไร
พี่หลิว ในเมื่อรู้ถึงที่มาของพิษนี้แล้ว ไม่รู้ว่าท่านมีหนทางรักษาอยู่ในใจบ้างหรือไม่ หากท่านสามารถช่วยชีวิตท่านอาจารย์ได้ ภายหน้าข้าย่อมต้องรายงานต่อพระบิดาอย่างแน่นอน ตระกูลหวงฝู่ของพวกเราไม่มีทางปฏิบัติต่อพี่หลิว โดยไม่เป็นธรรมอย่างเด็ดขาด
เมื่อเจ้าเชียนอิงได้ยินคำพูดของหลิ่วหมิงดวงตาก็เปล่งประกายสว่างวาบรีบกล่าวพร้อมกับประสานมือคำนับทันทีใบหน้าของหลิ่วหมิงมีประกายลังเลสายหนึ่งวาบผ่านจากนั้นจึงเอ่ยขึ้น
ในเมื่อแม่นางเจ้าพูดเช่นนี้แล้ว แน่นอนว่าข้าย่อมต้องพยายามอย่างสุดกำลัง แต่พิษชนิดนี้พิสดารยิ่งนักข้าเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าใดนัก นอกจากนี้ขณะที่ร่ายเวทขับพิษข้าต้องการความเงียบสงบอย่างยิ่ง คงต้องขอให้ท่านทั้งสองรออยู่ด้านข้างสักครู่
เมื่อได้ยินดังนี้เจ้าเชียนอิงรีบพยักหน้าทันที จากนั้นนางและโอหยางหมิงก็ถอยออกไปอยู่ในระยะไกลอย่างรวดเร็วหลิ่วหมิงจ้องมองหงฝูอี้พั่วที่นอนทอดกายอยู่บนพื้นคราหนึ่ง จากนั้นก็ยกสองแขนขึ้นมา นิ้วทั้งสิบเริ่มเคลื่อนไหวร่ายเวทลึกลับด้วยท่าทางประหลาดอย่างรวดเร็ว ขณะที่ปากก็เปล่งเสียงร่ายเวทที่ยากแก่การเข้าใจออกมา ครู่ต่อมาแสงสีดำสว่างวาบขึ้น ไอหมอกสีเทาขาวขุมหนึ่งแผ่พุ่งขึ้นมาโอบล้อมรอบตัวหลิ่วหมิงและหวงฝูอี้พั่วก่อตัวเป็นพื้นที่ปิดผนึกแห่งหนึ่ง เงาดำกระพริบวาบขึ้นภายในพื้นที่ ร่างของหมัวเทียนปรากฏขึ้นมา
ผู้อาวุโส ท่านมั่นใจว่าสามารถขับพิษทรมานนี้ออกไปได้ใช่หรือไม่
หลิ่วหมิงเอ่ยถามขณะมองดูหมัวเทียนคราหนึ่ง ความจริงแล้วหลิ่วหมิงไม่ได้รู้เรื่องพิษทรมานนี้มากนัก การวินิจฉัยอาการของหงฝูอี้พั่วเมื่อครู่นี้แม้ดูเหมือนพูดจาขึงขังจริงจัง แต่แท้จริงแล้วส่วนใหญ่ล้วนเป็นหมัวเทียนที่แอบบอกหลิ่วหมิงอย่างลับๆ
เธอเถอะข้ายังจะหลอกลวงเจ้าได้หรือ แมลงกู่ดูดวิญญาณของเจ้าก็ถือได้ว่าเป็นแมลงกู่พิสดารชนิดหนึ่งในใต้หล้านี้ ด้วยความช่วยเหลือของมัน การระงับพิษทรมานสมควรไม่มีปัญหาอันใด เจ้าต้องเข้าใจว่าหากสามารถรักษาหงฝูอี้พวกผู้นี้ได้ เจ้าก็สามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีกับราชวงศ์ส่วนกลางได้ เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อความก้าวหน้าในอนาคตของเจ้าในแผ่นดินหมื่นปีศาจ
หมัวเทียนกล่าวเบาๆ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้บนใบหน้าก็มีแววประหลาดสายหนึ่งวาบผ่าน แต่ก็ไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา หมัวเทียนก็ไม่ข้องแวะกับหลิ่วหมิงอีก นิ้วทั้งสิบเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และดีดนิ้วออกไปอย่างต่อเนื่อง อัครเวทสีเทาขาวมากมายพุ่งออกไป และลอยวนอยู่ทั่วร่างหงฝูอี้พั่ว ก่อตัวเป็นวงเวทบางอย่างอย่างคลุมเครือ หลังจากนั้นครู่หนึ่งหงฝูอี้พั่วก็ถูกอัครเวทสีเทาขาวร้อยกว่าตัวห่อหุ้มไว้อย่างมิดชิดทันใดนั้นหมัวเทียนก็หยุดมือที่ร่ายเวทและเปล่งคำว่ารวบออกมาเบาๆ เสียงฉี่ฉี่พลันดังขึ้น อัครเวทสีเทาขาวทั้งหมดระเบิดออกพร้อมกัน และแปรเปลี่ยนเป็นเส้นใยเรียวบางสีเทาขาวเปล่งประกายระยิบระยับมากมาย พันรัดอยู่รอบร่างของหงฝูอี้พั่ว เมื่อมองจากระยะไกล หวงฝูอี้พั่วคล้ายกับอยู่ในรังไหมประหลาดสีเทาขาวก็ไม่ปาน
ปล่อยกูดูดวิญญาณตัวนั้นของเจ้าออกมา และใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติของมันค่อยๆดูดพิษทรมานออกจากร่างของคนผู้นี้
หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนเหล่านี้แล้วหมัวเทียนก็รีบบอกหลิ่วหมิง หลิ่วหมิงพยักหน้าพลางสะบัดแขนเสื้อออกไป เงาดำสายหนึ่งพุ่งออกไปกะบนไหล่ของหลิ่วหมิง นั่นก็คือกู่ดูดวิญญาณ หลิ่วหมิงกรีดแขนของหงฝูอี้พั่วตามการแนะนำของหมัวเทียน โลหิตสีดำไหลทะลักออกมาทันที ทันใดนั้นกู่ดูดวิญญาณบนไหล่ของหลิ่วหมิงก็อ้าปากพ่นแสงสีดำสายหนึ่งตกลงบนบาดแผล ตรงบาดแผลของหวงฝูอี้พั่วมีหมอกปราณสีดำสนิทมากมายแผ่พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเปล่งประกายแสงประหลาดน่าขนลุกออกมาระลอกแล้วระลอกเล่าทันใดนั้นเสียงร่ายเวทของหมัวเทียนก็ดังก้องขึ้นอีกครั้งเส้นใยสีเทาขาวที่ห่อหุ้มอยู่รอบร่างหวงฝูอี้พั่วก็ห่อหุ้มรอบปราณดำที่พุ่งขึ้นมาจากบาดแผลปราณดำค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่เส้นใยสีเทาขาวทีละน้อยเวลาค่อยๆผ่านไปทีละน้อยหลังจากผ่านไปมากกว่าครึ่งชั่วยามด้วยความร่วมมือกันของหมัวเทียนและหลิ่วหมิงในที่สุดก็สามารถขับพิษทรมานบนร่างของหวงฝูอี้พั่วออกมาได้ทีละน้อยจนกระทั่งกำจัดออกไปจนหมดสิ้นสีผิวของหวงฝูอี้พั่วในขณะนี้ได้ฟื้นคืนสู่สภาพปกติดังเดิมแล้วเพียงแต่ใบหน้ายังคงซีดขาวราวกับกระดาษเห็นได้ชัดว่าพลังชีวิตของนางได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างไรก็ตามในเมื่อพิษทรมานถูกกำจัดออกไปจนหมดแล้วอาการบาดเจ็บที่เหลือเหล่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่อย่างใดเพียงต้องใช้เวลารักษาฟื้นฟูอย่างเพียงพอเท่านั้นหลิ่วหมิงระบายลมหายใจเฮือกหนึ่งจากนั้นก็โบกมือคราหนึ่งกูดูดวิญญาณก็พุ่งกลับเข้าไปในแขนเสื้อหลังจากขับพิษออกมาอย่างต่อเนื่องนานกว่าครึ่งชั่วยามกูดูดวิญญาณก็สูญเสียพลังปราณไปไม่น้อยดูแล้วก็ค่อนข้างอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเช่นกันวัตถุทรงกลมสีดำขนาดเท่าไข่ไก่ลูกหนึ่งลอยอยู่บนฝ่ามือของหมัวเทียนในขณะนี้ซึ่งมีเปลือกนอกสุกใสแวววาวดุจผลึกซึ่งก่อตัวขึ้นจากการควบแน่นพลังเวทของหมัวเทียนภายในมีหมอกดำขุมหนึ่งลอยพลุ่งพล่านเล็กน้อยประกายแสงหน้าขนลุกขุมหนึ่งแผ่พุ่งออกมาจากหมอกดำนั้นเห็นได้ชัดว่ามีพิษร้ายแรงอย่างยิ่ง
ข้างในนี้ก็คือพิษทรมานที่ควบแน่นแล้ว อีกทั้งข้ายังได้เพิ่มพลังปีศาจมายาเสี้ยวหนึ่งเข้าไปด้วย เทียบกับก่อนหน้านี้แล้วพิษทรมานนี้ยิ่งร้ายกาจมากขึ้นกว่าเดิม ภายหน้ายามเจ้าเผชิญศัตรู บางทีมันอาจมีประโยชน์ต่อเจ้า ข้ามอบมันให้เจ้าก็แล้วกัน
หมัวเทียนโบกมือและโยนลูกกลมสีดำให้หลิ่วหมิงหลิ่วหมิงเลิกคิ้วเล็กน้อยและรีบรับมันไว้อย่างระมัดระวังหลังจากมองหมัวเทียนคราหนึ่งแล้วหลิ่วหมิงก็โบกมือร่ายเวทหลายสายออกไปสร้างเป็นเกราะเวทชั้นหนึ่งห่อหุ้มรอบลูกกลมนั้นก่อนจะเก็บมันเข้าไปอย่างระมัดระวังพิษนี้มีประโยชน์แม้แต่กับผู้ทรงพลังระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้นจากคำพูดของหมัวเทียนดูเหมือนเขายังเพิ่มวิธีการอย่างอื่นเข้าไปด้วยหากนำไปใช้ในระหว่างการต่อสู้ต่อให้เป็นผู้ทรงพลังระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์หากถูกซุ่มโจมตีด้วยพิษนี้ก็คงจะตื่นตระหนกจนมือไม้ปั่นป่วนอย่างแน่นอน
ขอบคุณมากที่ผู้อาวุโสมอบพิษให้ข้า
หลิ่วหมิงประสานมือคำนับขอบคุณ
นี่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ในการเดินทางสู่เจดีย์ห้วงเหวปีศาจต่อไปนั้นคงช่วยเจ้าได้ไม่มากนัก
หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ
ผู้อาวุโสท่านหมายความว่าอย่างไร
เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเมื่อพิจารณาจากน้ำเสียงของหมัวเทียนแล้วก็เห็นได้ชัดว่าคำพูดของหมัวเทียนแฝงในบางอย่าง
อย่างที่เจ้าได้เห็นไปเมื่อครู่นี้ ตระกูลหลิวได้เตรียมการไว้มากมายสำหรับการเดินทางสู่เจดีย์ห้วงเหวปีศาจครั้งนี้ นอกจากศพปีศาจสีทองนั่นแล้วเกรงว่าพวกมันอาจมีไพ่ตายอย่างอื่นอยู่ด้วย ลำพังตัวเจ้าคนเดียวการต่อกรกับพวกมันนั้นเป็นเรื่องยากเย็นอย่างยิ่ง ถึงอย่างไรความสามารถของผู้ช่วยทั้งสองของเจ้ามีเท่าใด ตัวเจ้าเองย่อมรู้ดีที่สุด หากเจ้าต้องการต่อกรกับตระกูลหลิวก็จำเป็นต้องทำตามที่ข้าบอกไว้ก่อนหน้านี้ นั่นก็คือฉวยโอกาสในช่วงเวลาอันสั้นนี้มอบศพปีศาจระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ให้ข้า เพื่อให้ข้าหลอมกายเนื้อครึ่งหนึ่งออกมา
หมัวเทียนกล่าวออกมาโดยไม่อ้อมค้อมหลิ่วหมิงขมวดคิ้วเมื่อได้ยินคำพูดของหมัวเทียนแม้คำพูดนี้ของหมัวเทียนมีจุดประสงค์เพื่อตนเองเป็นหลักแต่ก็ไม่ได้ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงไพ่ตายของตระกูลหลิวที่เปิดเผยออกมานี้อันที่จริงก็ทำให้หลิ่วหมิงตกตะลึงอย่างใหญ่หลวงถึงกับทำให้ราชวงศ์ส่วนกลางพ่ายแพ้อย่างย่อยยับได้หลิ่วหมิงรู้ตัวดีว่าหากอาศัยความแข็งแกร่งของตนเองเพียงคนเดียวก็ยากจะต่อกรได้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจรับประกันได้ว่าจิ้งจอกเฒ่าหลิวจงหยางผู้นี้จะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอื่นใดแอบซ่อนอยู่อีกนอกจากนี้หลิ่วหมิงมักรู้สึกได้อย่างเลือนรางว่ามีคนกำลังซุ่มอยู่ในเงามืดคอยจับตามองตนเองอยู่ก็ไม่ปานความรู้สึกนี้ราวกับหนามแหลมทิ่มแทงหลังจนไม่อาจสลัดออกไปได้
ก็ได้ ข้าสามารถมอบโครงกระดูกระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ทั้งสองโครงนั้นให้ผู้อาวุโสได้ แต่นอกจากการหลอมร่างปีศาจของท่านแล้ว ท่านต้องหลอมธาตุแก่นปีศาจเม็ดหนึ่งให้ข้าด้วย ดังที่ท่านได้สัญญาไว้ก่อนหน้านี้
หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลิ่วหมิงก็เงยหน้าขึ้นตอบตกลง
นี่ย่อมไม่มีปัญหา
เมื่อเห็นว่าหลิ่วหมิงตอบตกลงแล้วหมัวเทียนก็ตอบรับพร้อมกับพยักหน้า
ถ้าเช่นนั้นเราต้องเสาะหาสถานที่ที่เหมาะสมต่อการหลอมร่างของท่านหรือไม่ และต้องใช้เวลานานเท่าใดในการควบแน่นร่างปีศาจของท่าน และหลอมกลั่นธาตุแก่นปีศาจ
หลิ่วหมิงมีสีหน้าอ่อนลงกว่าในตอนแรกจากนั้นคล้ายกับนึกอันใดขึ้นมาได้จึงเอ่ยถามขึ้น
ไม่จำเป็นต้องเสาะหาสถานที่ใดเป็นพิเศษ ในช่วงหลายวันมานี้ข้าได้ดูดซับปราณศพและปราณปีศาจส่วนใหญ่ผ่านแผ่นจารึกขุนเทียนไว้แล้ว นอกจากนี้การหลอมกลั่นที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวว่าความผันผวนของพลังเวทจะถูกตรวจจับได้ สำหรับเวลาที่ต้องใช้นั้นก็ใช้เวลาไม่นานนัก อย่างมาก สามถึงห้า วันก็พอแล้ว และไม่กระทบต่อแผนการของเจ้าด้วย
หมัวเทียนกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆราวกับวางแผนมาเป็นอย่างดีแต่แรกแล้วเมื่อหลิ่วหมิงเห็นหมัวเทียนกล่าวเช่นนี้ก็โบกมือคราหนึ่งเรียกโครงกระดูกระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ทั้งสองโครงนั้นออกมามอบให้หมัวเทียนจากนั้นหลิ่วหมิงก็หยิบวัตถุดิบกองใหญ่ออกมานี่เป็นวัตถุดิบที่ใช้สำหรับหลอมร่างปีศาจของหมัวเทียนและวัตถุดิบเสริมสำหรับการหลอมกลั่นธาตุแก่นปีศาจซึ่งสิ่งของเหล่านี้หลิ่วหมิงได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแต่แรกแล้ว
นี่ขอเพียงข้าฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาได้บางส่วนแม้เพียงครึ่งเดียวข้าก็สามารถเรียกใช้พลังดั้งเดิมของแผ่นจารึกขุนเทียนได้แล้วและมีโอกาส ห้าหก ส่วนที่จะได้รับกระจกขุนเทียน
หมัวเทียนกล่าวพลางลูบไล้โครงกระดูกระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ทั้งสองอย่างแผ่วเบาขณะที่ดวงตาก็เปล่งประกายสุขใสแวววามหมัวเทียนเพียงโบกมือคราหนึ่งปราณสีเทาขาวขุมหนึ่งก็ห่อหุ้มสิ่งของเหล่านี้ไว้และรวบรวมเข้าหากัน
เจ้าวางใจขอเพียงข้าหลอมกายเนื้อขึ้นมาได้แล้วการหลอมกลั่นธาตุแก่นปีศาจให้เจ้าก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น
หมัวเทียนให้คำมั่นกับหลิ่วหมิงด้วยน้ำเสียงจริงจัง
ดี เช่นนั้นก็ขอรบกวนท่านแล้ว เพียงแต่ท่านอย่าได้ใช้เล่ห์กลอันใดก็พอ
หลิ่วหมิงพยักหน้าและกล่าวด้วยน้ำเสียงสุขุมเยือกเย็น
ฮ่าฮ่าจะวางใจได้
ใบหน้าของหมัวเทียนแข็งค้างและมีสีหน้าค่อนข้างขัดเขินเล็กน้อยหลังจากหมัวเทียนได้รับสิ่งของเหล่านี้แล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังสถานที่อื่นในมิติของแผ่นจารึกขุนเทียนในพริบตาและปกปิดร่องรอยของตนเองเอาไว้พื้นที่ลับสีเทาขาวที่ปิดผนึกไว้โดยรอบพลันสลายไปเสียงดังสนั่น
พี่หลิวสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง
ทันทีที่หลิ่วหมิงปรากฏตัวออกมาเจ้าเชียนอิงรีบบินเข้ามาหาและเอ่ยถามด้วยสีหน้าค่อนข้างกระวนกระวาย
โชคดีที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พิษทรมานในร่างของผู้อาวุโสหวงฝูถูกกำจัดออกไปหมดแล้ว ตอนนี้นางเพียงหมดสติไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บสาหัสอย่างอื่นบนร่าง แต่ไม่มีอันตรายถึงชีวิตอีกแล้ว
หลิ่วหมิงโบกมือคราหนึ่งถอนปราณดำขุมหนึ่งออกจากร่างของหวงฝูอี้พั่วจากนั้นก็ค่อยๆยกร่างของนางขึ้นมาวางไว้ที่เบื้องหน้าเจ้าเชียนอิง
ขอบคุณมากพี่หลิว
เจ้าเชียนอิงกวาดตาสำรวจหวงฝูอี้พั่วคราหนึ่งจึงรีบกล่าวขอบคุณหลิ่วหมิงอย่างซาบซึ้งนางดูออกว่าหลิ่วหมิงในขณะนี้ก็สูญเสียพลังเวทไปไม่น้อยเช่นกันขอเพียงพิษร้ายในร่างของหวงฝูอี้พั่วถูกกำจัดออกไปอาการบาดเจ็บอย่างอื่นก็ไม่มีอันใดให้ต้องกังวลแล้วด้วยโอสถปราณนานาชนิดที่นางพกติดตัวบนร่างหวงฝูอี้พั่วย่อมต้องฟื้นฟูเป็นปกติได้อย่างรวดเร็ว
สหายนักพรตหลิวไม่เพียงแต่แข็งแกร่งทรงพลังเท่านั้น แม้แต่ศาสตร์แห่งโอสถปราณก็ยังเก่งกาจถึงเพียงนี้อีกด้วย ทำให้ข้านับถืออย่างยิ่งจริงๆ
เมื่อโอหยางหมิงเห็นฉากนี้จากอีกฝั่งหนึ่งก็เอ่ยขึ้นพร้อมกับถอนหายใจคราหนึ่ง
สหายนักพรตโอหยางกล่าวชมเกินไปแล้ว
หลิ่วหมิงก็ไม่ได้กล่าวอันใดอีกเพียงยิ้มเล็กน้อยเท่านั้นในเวลาต่อมาเจ้าเชียนอิงก็ได้รักษาอาการบาดเจ็บอย่างอื่นของหวงฝูอี้พั่วคนทั้งสามจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในมิติของแผ่นจารึกขุนเทียนอาการบาดเจ็บอื่นๆของหวงฝูอี้พั่วไม่ร้ายแรงนักไม่นานนักอาการก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็วแต่นางยังคงหมดสติอยู่ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเพียงใดถึงจะได้สติขึ้นมาส่วนหมัวเทียนได้ใช้โอกาสนี้เริ่มหลอมร่างปีศาจของตนเองอยู่ในส่วนลึกของมิติแผ่นจารึกขุนเทียนเพื่อป้องกันไม่ให้หวงฝูอี้พั่วตรวจจับได้เมื่อฟื้นตื่นขึ้นมา หลิ่วหมิงจึงย้ายนางไปยังมิติของไข่มุกบรรพตธาราแทนนอกจากนี้หลิ่วหมิงยังทิ้งเซี่ยเอ๋อไว้ในแผ่นจารึกขุนเทียนเพื่อช่วยหมัวเทียนหลอมร่างปีศาจขณะเดียวกันก็ให้จับตาดูทุกความเคลื่อนไหวของหมัวเทียนอีกด้วยเมื่อเห็นการกระทำเช่นนี้ของหลิ่วหมิงหมัวเทียนเพียงหัวเราะเบาๆและไม่ได้เอ่ยอันใดออกมาราวกับยอมรับการกระทำนี้ไปโดยปริยายเมื่อมีเซี่ยเอ๋อลอบจับตาดูอยู่หลิ่วหมิงก็รู้สึกวางใจขึ้นอย่างมากหลังจากทำเรื่องเหล่านี้เรียบร้อยแล้วพวกหลิ่วหมิงทั้งสามก็ออกจากมิติในแผ่นจารึกขุนเทียนณทางเข้าเจดีย์ห้วงเหวปีศาจกลุ่มของหลิ่วจงหยางยังคงนั่งพักผ่อนฟื้นฟูอยู่อย่างสงบเงียบพวกหลิ่วหมิงทั้งสามจึงเสาะหาจุดซ่อนตัวแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปและปกปิดกลิ่นอายรอคอยอย่างสงบเงียบหลิ่วหมิงนั่งลงขัดสมาธิพลางโคจรพลังเวทภายในร่างอย่างเงียบเชียบนับตั้งแต่เข้าสู่ห้วงเหวปีศาจไม่รู้ว่าเป็นเพราะปราณปีศาจเที่ยงแท้ในที่นี้อุดมสมบูรณ์หรือเป็นเพราะการต่อสู้ดุเดือดอย่างต่อเนื่องจึงทำให้พลังปราณของหลิ่วหมิงดูเหมือนจะก้าวหน้าขึ้นอย่างมากจนสัมผัสได้ถึงคอขวดของระดับดาราพยากรณ์ขั้นปลายอย่างเลือนรางแล้วขอเพียงหมัวเทียนสามารถหลอมกลั่นธาตุแก่นปีศาจได้สำเร็จหลิ่วหมิงก็มีความมั่นใจว่าตนเองสามารถทดลองทะลวงฝาคอขวดนี้ได้
จบตอน ช่วงนี้ผู้แปลติดงานสำคัญจนถึงสิ้นปี คงไม่สามารถลงได้บ่อยเหมือนเมื่อก่อนแต่จะพยายามลงให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งตอน ขออภัยทุกท่านที่รอคอยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ